คลิปวิดีโอที่ท่านรับชมต่อไปนี้ มีเนื้อหาที่สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ถ้าเกิดว่าชอบใจคลิปนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็มาฮอดหน้างานแล้วครับนี่เพิ่นว่าขึ้นให้หาโมงแลง เพราะว่ามันแดดมันร้อนอยู่เพราะว่าเลี้ยงพื้นยี่สิบห้าตัน เพิ่นบอกให้ตัดหางทิ้งไว้ แต่มื้ออื่นเช้าค่อยมาคุ้มผ้าเราออกไปเลยนะครับ ครับผมผมก็ต้องตัดหางทิ้งไว้ ตัดทิ้งไว้นี่แหละ ตัดทิ้งไว้ก็ มื้ออื่นเช้าก็มาคุ้มผ้าเราก็ออกไปเลยนะครับ มาต่อหางคุ้มผ้า ว่า ยามนี้แดดมันร้อนอยู่ครับผม เดี๋ยวเราก็ไป ทำการตัดหางเลยครับ ครับแบบง่ายๆเลยบ่ต้องหยังมากมายพี่น้อง ครับแรกปุ๊บ เราต้องตามหลัก หลักการนะครับ เอาแบบหลักการเลยเลยผมมีหลักการในบัตรเนี่ย เนี่ยปิดลมก่อน ปุ๊บ ต้องถอดสายลมก่อนนะครับตามหลักการ เพราะ ถอดสายไฟออก ครับผม นี่มองเก็บมัน เก็บไว้ ครับผม เนี่ย ตรงนี้ก็ ปึ๊บ เจ๋ว เรียบร้อย ครับ ตอนต่อไปก็ ปั่นขาสร้างนะครับ โอ้ยปั่นให้เบิ่ง นี่ก็ทำการปั่นอันนี้คือ รอบเร็วนะครับแต่ว่าไอ้แนวปั่นผมมันสิบ่ดีปานใด เพราะว่ามันมีตัวรอบ ครับ ตามลง ปึ๊บ ปั่นปึ๊บปั่นหลอดเร็วแล้วปึ๊บ ให้ดันเข้าไป ว้าย ครับดันลงไปปุ๊บ นี่มันจะเป็นรอบซ่า ซ่าคือสโลว์ให้มันขึ้นนะครับ ปั่น ขามันขึ้น ให้มันขึ้นจักหน่อยนะครับเพื่อเพื่อลดหนักนำ กรณี กรณีเขาสิใส่ของหนักนะครับ ปั่นขาสั่งเรียบร้อยแล้วก็ รอใส่ ของมืออื่นนะครับ มือแรกล่ะเขาใส่ให้เขาอีคุ้มขาไปให้ ได้บัวได้ยังแล้ว อื่นเสาค่อยบ่มัดเสือกเอา ผ้าเดียว เนาะ ครับผมประมาณนี้ล่ะ เบิ้งผมสิให้เบิ้ง เพื่อไว้ประมาณใดลดหนักสำหรับความคิดผมเด้ นี่เห็นบ่ ให้มันลอยหน่อยหนึ่งให้มันลอย ให้หางมันลอยจากไอ้จัน นานาวัว หน่อยหนึ่งนะครับ ครับผม ตอนต่อไปก็ ถอดสายลมแล้วเป็นวะ ดึงสลักบ่เนี่ย เอิ้นสลัก สลักเอียงก่อน เอิ้นตามหลักการเอิ้นสลักคิงพินเอิ้น แต่ผมบ่ค่อยมีหลักการบันได เนี่ย พี่น้อง เห็นปะ นี่ อยู่ประมาณนี้ นี่ลักษณะนี้ เนี่ยเห็นปะ นี่ ดันอันนี้ขึ้นนะครับเนี่ยปึ๊บ ดึงออกมา ปึ๊บล็อก เรียบร้อย เนี่ย ครับผมเดินหน้าออกได้เลย ครับเดี๋ยวผมสิไปเติมแก๊สไว้ มื้ออื่นคอยบ่ได้จอดเติม เติมก๊าซทิ้งไว้ เนี่ยเรียบร้อยแล้วขาสากปั่น ลงเก็บพาเลทขึ้นเรียบร้อยหางใส่พื้น พาเลทเก็บไว้หนาเบิด ที่เหลือนี่ก็เป็นถุงเนี่ยเห็นปะ เข้าเจ้าสิเลี้ยงไว้เนี่ยเนี่ยเห็นปะเตรียมไว้เลย มันแดดเข้าเจ้าบ่ขึ้นให้ เข้าเจ้าสิขึ้นให้มื้อแลง ยึดผ้าไว้เลี้ยงพื้นไปลง ลาดกระบังนะครับลานบรรจุตู้ ลาดกระบัง ครับผม ครับ เดี๋ยวเอาไปเติมแก๊สกันเลยครับผม คลิปนี้ก็ บ่มีหยังครับ สอนวิธีตัดหางแบบเข้าใจง่ายๆให้เบิ่งนะครับ นี่ ดึงมาสลักมันออก เห็นบ่มันลอยแล้วนะ เห็นบ่พี่น้อง อันตัดหางเปล่าบ่ต้องปั้นขึ้นขนาดนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า อันนี้ผมตัดเพื่อขึ้นไว้ เวลาใส่ของมันหนักแล้วมันสิยุบลงนิดหน่อยนะครับ หรือบ่ยุบก็ได้ ครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กด ติดตามกด Subscribe ให้นำแน่เด้อครับเด้อ ให้ YouTube ช่องใหม่ได้เกิดนะครับผม สวัสดีครับ